ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Fall นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการฟาร์มเงินนะครับเวลาผม เล่นช่วงแรกๆนะครับ ทุกระดับเลยนะครับ ตั้งแต่ระดับปกติเจ็บปวดน่ากลัวฝันร้ายนรกหรืออเวจีก็ตามนะครับ เวลาที่ผมผ่านนะครับ ยิ่งช่วงแรกๆ ช่วงระดับปกตินะ เวลาที่ผมฆ่าซาว่าเสร็จนะครับ ผมจะยังไม่เกิดใหม่ เพราะว่าเงินผมอะมันยังซื้อชุดไม่ครบ นะครับ แต่ถ้าผมเกิดใหม่ปุ๊บใช่ไหมผมก็ต้องมัวมา ทำภารกิจเพื่อเปิดด่าน นะครับ เพื่อเปิดด่านให้ตัวผมเนี่ย ผ่านไปยังกระท่อมแมนกรุ๊ปแล้วไปซื้ออุปกรณ์ ถ้าอย่างนั้นนะมันใช้เวลานานนะครับ ใช้เวลานาน ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนั้นนะครับ ระดับปกติเจ็บปวดน่ากลัวเนี่ยครับมันสามารถใช้อาวุธนะครับในกระท่อมแมนกรุ๊ประดับปกตินะครับได้นะครับ ซื้อระดับปกติในกระท่อมแมนกรุ๊ปครั้งเดียวนะครับ เล่นได้ยันไปถึงยันน่ากลัวเลยนะครับ ระดับน่ากลัวเลย เพราะฉะนั้นเวลาผมผ่านระดับแรกปุ๊บนะเป็นระดับปกติฆ่าซาว่าเสร็จ ผมยังจะไม่เกิดใหม่นะครับ ยังไม่มาเจ็บปวด ผมจะมาตรงนี้นะครับเนี่ย map แรกนะครับ ไปที่ East Haven นะครับ แล้วก็เดินทางมา ป่านะโทเดสโกเวนนะครับ แล้วก็มายังเนี่ยครับที่เป็นรูปหัวกะโหลกตรงเนี้ยครับ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็นจุดฟาร์มเงินนะครับเนี่ยครับอเวจีเนี่ยการเกิดใหม่ของนรกอเวจีนะครับ ตรงเนี้ยผมจะมาฟาร์มประจำเลยนะครับ ฟาร์มประจำเวลาเราฟาร์มมันก็จะไล่ตั้งแต่ เล็กๆนะครับ ตั้งแต่ระดับหลักพัน หลักหมื่น หลักแสนไปจนถึงหลักล้านนะครับ ตัวเนี้ยผมบอกเลยนะฟาร์มได้เรื่อยๆฟาร์มผมฟาร์มเอาอะไรนะครับ เมื่อฟาร์มเสร็จอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะได้อุปกรณ์นะครับ จะได้อุปกรณ์ แล้วผมก็จะเอาอุปกรณ์นะครับ ไปขาย เมื่อเราได้อุปกรณ์เต็มกระเป๋าแล้วนะครับ ผมก็จะเอาอุปกรณ์ครับ warp ไปยัง ไอ East Haven ครับ เพื่อไปขาย ขายเสร็จผมก็วิ่งกลับมานะครับ วิ่งกลับมาเพื่อที่จะมาฟาร์มตรงนี้ต่อทำอย่างเงี้ยครับวน loop วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ จนผมได้ เงินครบนะครับ คือมันได้เงินไวนะ แทนที่ว่าเราจะไป เพราะว่าภารกิจเราก็ทำหมดแล้วใช่ไหมฮะ ภารกิจเราก็ทำหมดแล้ว แต่เรายังไม่ได้เกิดใหม่แค่นั้นเอง เพราะเราไม่รู้จะหาตังค์จากไหนเราก็มาตรงนี้เลยนะครับอันนี้แนะนำเพื่อนๆนะครับ พอมาถึงตรงนี้ นะครับ เมื่อเราทำไปฟาร์มไปทำไปฟาร์มไปนะครับ เราก็มีเงินพอที่จะไปซื้อของนะครับ ก่อนที่ เราจะเกิดใหม่นะเมื่อเราซื้อของครบเซตจบนะครับ ของเต็มแล้วเราสามารถไปเกิดใหม่ในระดับ ต่อไปก็คือระดับเจ็บปวดนะครับ จนถึงระดับน่ากลัวได้ นะครับวันนี้คือวิธีการของผมนะ เวลาผมทำผมก็จะทำลักษณะนี้ตลอดนะครับ ทำลักษณะนี้ตลอด มันก็จะ drop item นะครับ บางทีก็ drop ของดีนะครับ ถ้าสมมุติว่า มันจะ drop มัน drop ทุกอย่างเลยเนี่ยครับมีเราเลือกของที่มันแพงที่สุดนะครับเราก็กดปึ้งดูเนี่ยเห็นไหมครับ ราคาขาย 500อย่างเงี้ยถ้าเป็นตัวนี้ราคาขาย 800อย่างเงี้ยเนี่ยครับช่วงเนี้ยเนี่ยเราดูราคามันอย่างเงี้ยราคาขาย1,000เนี่ยครับเราก็เลือกของที่มันแพงที่สุดเข้ากระเป๋าแค่ชิ้นเดียวนะครับ แล้วเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วพอมันเต็มแล้วก็ warp นะครับ แล้วก็ warp ไปยังเนี่ยครับ East Haven ตรงนี้ไปขายแล้วก็วนกลับมาตีอย่างเงี้ยตลอดนะครับอันนี้เป็นวิธีการฟาร์มเงินครับ ใช้ได้ กับ ทุกระดับการเกิดใหม่ไม่ว่าจะเป็นปกติ พอปกติเราได้ของได้เงินปุ๊บเราก็ไปซื้อของเต็มตัวนะครับแล้วก็มาตรงนี้เจ็บปวดน่ากลัวช่วงระดับเจ็บปวดกับน่ากลัวเราจะไม่ต้องใช้ตังค์เลยเพราะว่าเราซื้อของตั้งแต่ระดับปกติแล้วเจ็บปวดกับน่ากลัวนี่จะเก็บตังค์อย่างเดียวทำภารกิจเก็บตังค์ทำภารกิจเก็บตังค์ปุ๊บพอถึงน่ากลัว เราถึงจะไปซื้อของเมื่อไปซื้อของแล้วเงินไม่พอเราก็ต้องมาตรงนี้แหละครับมาฟาร์ม นะครับมาฟาร์ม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 เสร็จปุ๊บได้ของปุ๊บ ไปเกิดใหม่เป็นฝันร้ายไม่พอก็ต้องมาฟาร์มตรงนี้นรกก็ต้องฟาร์มสุดท้ายอเวจีก็ต้องมาฟาร์มตรงนี้อยู่ดีนะครับเมื่อเงินเราไม่พอนะครับเราจะใช้ในกรณีไหน เราจะใช้ในกรณีที่ 1สำหรับตัวผมนะ แต่ใครจะใช้ก่อนก็ได้ แต่ตัวผมว่าเมื่อผมเปิด map 2ถึงกระท่อมแมนกรุ๊ปแล้วครับ ผมก็ไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหมพวก quest หลัก quest รองก็ทำหมดแล้ว เหลือค่าซาว่าค่าแล้วเหลือเกิดมาอย่างเดียว เงินก็ไม่มีให้หาแล้วพอไม่มีภารกิจแล้วถูกไหมก็มาตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังร้อนเงินร้อนเงินนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ